สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ ABM TV วันนี้ก็มาอยู่ผมมังกรเช่นเคยฮะ แล้วก็อยู่กับพี่ออมนะครับผม
สวัสดีครับ
นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมคุโรโกะไอ้นี่ก็จะไปจัง
ก่อนอื่น
黒子のバスケ、
นะฮะ
แล้วเราก็จะต้องพูดคำนี้ก่อนเว้ย
奇跡のゲーム。
แป๊บนึงอีกเช่นเคย พากย์เสียงภาษาไทยโดยออมเล็ตแอนด์มังกร ฮ่าเป็นไงล่ะโอ้โห
始めます。
นะฮะก็เพิ่งเคยเล่นนะครับผม
帝光中学
ชมรม
バスケットボール、
บาสเกตบอลโรงเรียนมัธยมต้นเทโพ
全中3連覇を誇る超強豪校。
มีสมาชิกชมรมมากกว่า 100 คน
その輝かしい歴史の中で
เคยครองแชมป์ม.
特に最強と呼ばれ、
ต้น ระดับประเทศ3สมัยซ้อน และในประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์นั้น มีนักกีฬาอัจฉริยะรุ่นหนึ่ง
無敗を誇った
ที่ว่ากันว่า10 ปีจะมีสักคน
10年に1 人の天才が5人同時にいた世代は
มาอยู่พร้อมหน้ากัน
奇跡の世代と言われている。
รุ่นนั้นถูกเรียกว่า รุ่นปาฏิหาริย์
しかし、
แต่กลับมี
奇跡の世代には奇妙な噂があった。
ข่าวลือแปลกประหลาด ในรุ่นปาฏิหาริย์ แม้จะไม่มีใครรู้
天才5 人が一目置いていた選手がもう一人。
และไม่มีในบันทึกการแข่ง แต่เป็นที่พูดถึงกันว่า
パス回しに特化した見えない選手。
มีผู้เล่นอีกคน ที่อัจฉริยะทั้งห้าให้การยอมรับเขาคือ Six Man เงาดวงตา นะครับผม ก็
คุโรโกะโนะ
聖林高校、創立2
บาสเกต
โรงเรียนเซโคเป็นโรงเรียนใหม่
年目、東京都の新設校。
ที่เกิดขึ้นได้เพียงแค่2 ปี
その体育館に、
และมีชมรมบาสเกตบอล ที่เพิ่งได้ไม่นาน
男子バスケ部監督。
นะฮะ
ส่วนนี้ก็คือโค้ชนะเดี๋ยวเราจะอ่านประวัติของโค้ชคร่าวๆแล้วกัน
ครับผม
โค้ช คือ ชื่อว่า ไอดะริโกะ
นะฮะ
รุ่นพี่ปี2ของทีมบาสเธอเป็นโค้ชของทีมมีความสามารถวิเคราะห์ร่างกายของผู้เล่นได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากพ่อของเธอเป็นโค้ชด้านกีฬา
相田莉子です。
นี่แหละ ก็เป็นโค้ชนะของทีมเนี้ย
君、ちょっと瞬発力弱いね。反復横跳び20秒50 回くらいでしょう。
นั่นก็ฟุริฮาตะแต่ น่ะไม่ค่อยเด่นมากนะเราไม่อ่านประวัติให้แล้วกัน
君は体硬い。風呂
นะฮะ
อันนี้อีกคนนึงชื่ออะไรนี่แหละก็จำไม่ได้เหมือนกัน
上がりに柔軟して。
男子バスケットボール部監督、
ปี2 นะฮะ
聖林高校2年生、相田陸。
ก็เหมือนประวัติที่บอกเมื่อกี้สูง156เซนติเมตรนะครับผม
彼女の目は
เลยเห็น
体格を見れば身
สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
そんな彼女が今ま
เนี่ยก็คางามิไทกะนะเขามาจากประเทศ
ไทกะฮะ
เขามีประสบการณ์การเล่นบาสที่อเมริกา
มาจากประเทศอังกฤษ อเมริกา
USA ปักฮานี่
นะฮะความสูง 190เซนติเมตรฮะน้ำหนัก82นะครับผม
เมื่อกลับมาเขาจึงเข้า เมื่อเขากลับมาเขาจึงมาเข้าชมรมบาสของโรงเรียนเซรินและได้พบกับคุโรโกะเทสึยะอดีตผู้เล่นคนที่6ของทีมแห่งปาฏิหาริย์เขาเนี่ยเบอร์เสื้อลงสนามคือเบอร์ 10ใช่ไหม
アメリカ帰りの1 年生。
ตำแหน่งคือ power forward
何よこの子。
power forward เนี่ยตำแหน่งมันก็แบบ
そして
พูดไงเป็นตำแหน่งที่มีค่าจำสูงที่สุดทำให้ความสามารถส่วนใหญ่จะเน้นไปการทำแต้ม
黒子くんっている？抵抗中出身の。
นะฮะ
จากใต้แป้น
แล้วตรงนี้เนี่ย
การรีบาวด์และการดังที่สวยงาม
โค้ชเขาก็บอกว่าอะไรนะ แล้วคุโรโกะ นะฮะ แล้วเขาก็พูดต่อว่า สงสัยวันนี้จะลาหยุดนะฮะผม
今日は休みみたいね。
อะไรประมาณนั้น อ่ะ
すみません。
คือโค้ชครับ
黒子は僕です。
ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ คุณออนจ๋าช่วยประวัติคุโรโกะหน่อยจ้า
อืมก็ อ๋อประวัติคุโรโกะเหรอเป็นผู้เล่นคนที่หกแบบแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเพราะ
あまりの影の薄さに驚かれた1年生、
ตัวตนเขาเจือจางมาก
ไว้ง่ายคือประสิทธิภาพร่างกายต่ำมากฮะ
黒子哲也。
ความสูง 168เซนติเมตรนะครับผมน้ำหนัก 57ฮะถือว่าต่ำมาก
เออ คือ การเล่นคือการเล่นธรรมดาคือ
どう
การเล่นธรรมดาคนทั่วไปก็คือแบบขอยอมรับว่า
能力値が低すぎる。
เนี่ยนะ
ก็เล่นงั้นๆน่ะแต่การส่ง
นี่ปาฏิหาริย์
身体能力。
พาสอะเก่ง
ซึ่ง นะฮะถ้าใครเคยดูแล้วนี่ช่วงนี้ผมก็ขอข้ามไปเลยนู้ แบบเร็วๆ
วันออนวันเนี่ยอันเนี้ยถ้าจะไม่ผิดเนาะ
one all one นะไม่ผิดแน่นอนฮะ
ชุดไม่แม่นเลยเอาง่าย
นั่นแหละมันก็ชุดว่าร่างกายประสิทธิภาพต่ำมากฮะ
ドリブル。
ๆถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไทกะเนี่ยนะ
ชุดไม่ลงฮะ
そんな彼が、
พูดไงอะ เออ
その理由。
เป้าหมายเขาคือล้มทีมแห่งปาฏิหาริย์และสร้างตำนานบทใหม่
どうやって会いたい。
เพื่อเป็นที่หนึ่งของประเทศอืมครั้งนี้ก็คือแสงใหม่ของคุโรโกะ
ミスディレクション、手品などに使わ、これによって、
แทนอาโอมิเนะใช่ไหมล่ะ
บอกความสามารถคุโรโกะหน่อยก็ดีฮะ
自分では。
คุโรโกะก็คือแบบ
つまり。
การเคลื่อนไหวที่แบบ
そう。
ใช้
彼こそ奇跡の世代、
ความไร้ตัวตนของตัวเองเป็นที่เปรียบ
นะฮะ
幻のシックスマンであった。
แบบดึงจุดเด่น
ช่วงนี้เขาก็จะแปลว่ารุ่นปาฏิหาริย์แห่งเรียนโท
ของคนอื่นให้แบบแล้วเราก็ส่งพาสลูกไปให้คนอื่นได้
อะไรนะแห่งเรียนอะไรนะเดี๋ยว เทโคแห่งเรียนเทโค นะฮะเป็นผู้เล่นคนที่6ของรุ่นปาฏิหาริย์นะฮะ ก็อะไรประมาณนั้น
鏡くん。
人の意識を誘導するテクニック。
สำหรับเขาคือแบบเป็นประเภทส่งบอลนะฮะ
ミスディレクションで存在感を発し、
ให้คนอื่นโดยมีเวลาต่อบอลที่สั้นมากนะฮะแล้วก็รวดเร็ว
パスの中
ผมไม่มีใครเข้ามาอีกแล้วนะรู้สึก อ๋อช่วงนี้คุณออมจ๋า
ฮะแข่งกับพิเศษเรียวตะไง
鏡と黒子。
พิเศษมีความสามารถในการก๊อปปี้
อ่ะ
星林高校
ท่าผู้เล่นของคนอื่นนะ
バスケ部キャプテン。
อย่าเพิ่งคิดเสียสิจ๊ะ
ส่วน
クラッチ
มันมีแค่รูปมา
อัน
シューターの
เฉย
นี้
日向純平。
อ๋อ อันนี้ฮิวงะ เอ้ยไม่ใช่ฮิวกะจุนเปรุ่นพี่ปี2ของชมรมเขาคือกัปตันทีมเขาเป็นคนนำแต้มเวลาทำทีมคับขันและพลังของเขาอ่ะจะเด่นชัดเมื่อไกลเล่นเป็นทีมเสื้อคือเบอร์4สูง178น้ำหนัก68ตำแหน่งคือ shooting guard คือ พูดง่าย shooting guard ก็คือแบบ จะอธิบาย shooting guard ก็แบบว่าชูตระยะไกลได้ดีและสามารถทำแต้มใกล้แป้นได้ดีอีกด้วย
นะฮะ
พวกเป็นตัวชูตของทีม
คุณออมลืมไปอย่างหนึ่งของคนนี้
อืม
เวลาเขาเล่นบาสแบบเอาจริงเอาจังเนี่ยจะมีสองแบบฮะอันหนึงคือเป็นคนเยือกเย็นในการตั้งรับอีกอันหนึ่งคือเป็นคน
チームの司令塔、
รีบร้อนฮะ
อ่า
イーグルアイを持つ
หนุ่ม
伊月俊。
หน้าดอกไม้ไม่รู้เรียกอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ชื่อ อิซุกิชุน เป็นรุ่นพี่ปี2ของชมรมเขามีสายตาดังนกอินทรี สามารถวิเคราะห์ทีม คู่ต่อสู้ได้เฉียบแหลมเขาเป็นคนนิ่งๆเสงี่ยมไม่ใจร้อน จึงเป็นคนที่ควบคุมเกมได้ดีเด่นด้านการวางแผนเบอร์ 5สูงร้อย
คุณออมจ๋าเพิ่มเสียงไมค์นิดนึงจ้ะ
ฮะ เอาเหรอ ขอโทษครับ ตำแหน่งคือ point guard นะ point guard ก็ โอ้ย โอ้ยแป๊บนึง
ปรับเป็นบวก20ก็ดีนะ
อ่ะ สุดแล้วได้ยินยัง
สักครู่นะฮะท่านผู้ชมฮะ โอเคฮะคุณออมจ๋า
เออ จ้า
ต่อทีจ้ะ
อ๋อเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยมีปัญหาขัดข้องนิดนึง ตำแหน่ง point guard ก็จะมีความสามารถในการส่งบอลที่แม่นยำอีกทั้งการควบคุมเกมถือว่าเป็นตำแหน่งที่เล่นยากที่สุดในบรรดาตำแหน่งทั้งหมด ตำแหน่ง point guard เนี่ยจะแตกต่างออกไปจากการ์ดตรงที่ จะไม่อยู่แต่บริเวณภายนอกเท่านั้นแต่จะเคลื่อนไหวไปทั่วสนามเพื่อที่จะหลอกล่อคู่ต่อสู้และสร้างโอกาสให้กับทีมได้อยู่เสมอรวมไปถึงการทำแต้มด้วยตัวเอง ทั้ง2แต้มและ3แต้มส่วนอิซุกิเนี่ยมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะที่มีตาที่เป็นอินทรีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Eagle Eye
นะฮะ ต่อไป
ここ大事に行くぞ。
โอ้ทำหน้าโหดเชีย
อีเกิลไอคนนี้
無口なセンター、
เด่นมาก
คนนี้เด็ก
フックシュートを得意とする
ก็เด่นแหละ
新渡戸麟之助。
ชื่อว่าเทนเทนมิโตปิริโนสเกะรุ่นพี่ปี2ของชมรม เป็นคนสุขุมไม่พูดไม่จา เป็นผู้ปกป้องที่ยอดเยี่ยม ผู้เล่นที่แข็งแกร่งมีทักษะมาก ก็เล่นเบอร์8นะ สูง100เนี่ย สูง 186
106 186น้ำหนัก 78มีฉายาด้วยครับคนนี้ชอบมากเลย
6 หนัก ตำแหน่งคือเซนเตอร์ ฉายาจาก
คุณแม่
คุณแม่
ดูแลทุกอย่างในทีมฮะ
ได้เซนเตอร์นะ ตำแหน่งเซนเตอร์เป็นตำแหน่งที่มีความสามารถทั้งในการด้านรุกและการตั้งรับ โดยเฉพาะการเล่น บอลใต้แป้นหรือบริเวณหัวกะโหลก นั่นแหละ
นะฮะ
จะเต็มไปด้วยประสิทธิภาพในการเล่น ตำแหน่งนี้จะมีความได้เปรียบตำแหน่งอื่นๆทางด้านส่วนสูงความแข็งแรงของร่างกาย
ว่าง่ายฮะตำแหน่งนี้คือ เป็นได้ทั้งเค้กเป็นทั้งเมฮะ ลุกและรับ
ไอ้นี่ดิไปทางด้านนั้นตลอดเลย คิดอะไรเนี่ย
ไม่ได้คิด
ทำให้ตำแหน่งเนี้ย เป็นตำแหน่งที่ทุกทีมควรจะมีไว้ในทีม
นะฮะ แล้วคนคนนี้มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือไม่พูดฮะ ไม่มีใครเคยได้ยินเสียงครับผม
ใช่ไม่พูดไม่จาเฮ้ยแต่ทำอาหารอร่อยเฟอร์ต่างกับโค้ช
ก็ถึงบอกไงฉายาคุณแม่ นะฮะต่
เขาโคตรต่างกับโค้ชอ่ะ โค้ชอ่ะ
อ
กินไม่ได้
ฮะ
チームのムードメーカーにして
อันนี้
ลิง
オールラウンダー、小金井
ไอ้ลิง
หน้าแมวเขาหน้า
真二。
ลิง
แมวเว้ยเฮ้ย
ลิงไม่ใช่เหรอเขาว่าเหมือนลิงดี อ่าฮะน้ำหนัก 170ฮะ
เออ
เอ้ยน้ำหนัก67 ส่วนสูง
อุ้ยบ้าสูง 170น้ำหนัก74
67
เฮ้ยน้ำหนักเท่าไหร่นะ
67
67 นั่นแหละ
เออชื่อ
ผิด
ชื่อ
โคกาเนอิชินจิ
ฮะ
ถ้าจำไม่ผิด
ชื่อชินจินั่นเองนะฮะ
いいとこ見せちゃおうぜ。
เขาสามารถเล่นได้หลากหลายแม้ว่าจะไม่เก่งทางด้านใดเลยสามารถชุดลูกได้ทุกทิศได้อย่าง แต่ก็ไม่ค่อยแม่นอ่ะเอาง่ายๆ
ไม่คือชุดห่วยนะฮะแต่เราก็ว่าเขาไม่ได้นะครับผม
เบอร์สนามคือเบอร์อะไรนะ
得意技はリバウンド。
ไม่รู้อ่ะข้ามแล้ว
チーム一穏やかな性格の
อ้าวโอ้ไอ้นี่นี่ตบเลย
อ่ะอันนี้เบอร์ 2ฮะเบอร์2ส่วนสูงคือ180นะครับ
土田聡。
ไม่ใช่เบอร์2เบอร์2มีที่ไหนเราเขามีเบอร์4ขึ้นไปโอ้
ผม อ๋อเหรอ อ๋อเหรอไม่รู้ นะน้ำหนักคือ75ส่วนสูง180นะครับผมชื่อ
อืมจำไม่ได้
โอเคนะช่างมัน
<laughs> แต่เฮ้ยเดี๋ยวแต่ตำแหน่งอะไรอะตำแหน่งอะไรอันเนี้ย
ตำแหน่ง PF ฮะ PF
PF ก็คือเทนเทน เออ ตำแหน่งคืออ๋อ power forward ก็
Power Forward
ตำแหน่งเดียวกับคังฮามิอะนะอืม
นะฮะคือชูตแล้วทำแต้มนะครับผมในใต้แป้น
นั่นแหละ
精一杯やるぞ。それにベンチを。
นะฮะ
俺たちもしっかり。
นี่ก็ฟู
ชิเคนจินะฮะ
ริฮาระนะก็ point guard ตำแหน่ง
นะครับผมส่วนสูง
ข้ามไป
170 นะฮะน้ำหนัก 60 เป็นถือว่าเตี้ยมากฮะในการเล่นบาส
เฮ้ยแกรู้ป่ะเนี่ยไอเนี่ยนะเว้ย
応援しますから。
ในอะไรวะ เดี๋ยวนี้เขาจิ้นกับอะไรนะ
ไม่รู้ไม่ต้องจับไปไอ้ช่างแม่งนะฮะคนนี้น้ำหนักส่วนสูง 180 ฮะน้ำหนัก70
เออผู้ชาย <laughs> อาคาชิเออนั่นแหละ ช่างมันเถอะ อันนี้ตำแหน่ง center นะ
คือเป็นเหมือนแบบตัวเซตใต้แป้นฮะเป็นตัวสำรอง
อ่าใช่
อ่ะไอ้นี่
เออเราเหลือตำแหน่งหนึ่งที่เรายังไม่อธิบายคือตำแหน่ง small forward
SF นั่นเองนะฮะโอ้โหยิงปืนกันมันเลยทีเดียวไม่ใช่นะ
เรายังไม่อธิบายใช่ไหม อันนั้นไม่ใช่ละ
อะไร
small forward อ่ะเป็นผู้เล่นตำแหน่งเนี้ยจะคอยใช้ความรวดเร็วในการเคลื่อนไหวทำหน้าที่เคลื่อนไหวไปมาตามช่องว่างที่สามารถเปิดโอกาสในการชูตและการส่งบอลได้
ไว้ก็คือปลาไหลนั่นเองฮะ
และยึดครอง เออนั่นแหละและยึดครองพื้นที่ในจุดที่คาดว่าจะทำ rebound ไปพร้อมกัน ดังนั้นจึงต้องกลัว จึงต้องอะไรนะ
เป็นตำแหน่งที่ช่วยของเซนเตอร์นั่นเองนะฮะเอาง่าย
โอ๊ย ลิ้น คอยเคลื่อน เออแบบคอยไปทั่วสนาม
ๆ
และเหมือนเป็นตัวกลางของทีมที่ทำหน้าที่เชื่อมโยง
ไว้ ไว้คือ
ระหว่างเซนเตอร์กับการ์ดอืมใช่ถูกต้อง
ก็เป็นผู้ช่วยของการ์ดและเป็นผู้ช่วยของพวกอะไรอะเซนเตอร์นะฮะคือ
อืม
ตัวเหมือนเบ้นั่นเองฮะสั้นๆเบ้
ใช่
聖林高校バスケ部は
ไม่ใช่เบนะเฟ้ย
2 年生の結束、イン。
ถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรนะ
จ้า
ใครนะ อ๋อเออคิเซก็ตำแหน่งนี้
คิเซเรียวตะ
อืมใช่ แต่พูดจริงๆนะตำแหน่ง point guard ดีสุดแล้วใช่ไหม
นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเข้าในเกมกันเลยนะฮะ
คุณมังกรคิดว่าตำแหน่งไหนดีสุดละ
เขาเหรอ เขาสำหรับเขานี่คงเป็นตัวกลางอ่ะ
まずはみんな。
อ่ะ ตัวกลางเราจะรู้ไหมในตัวกลาง
อืม
這いつくば。
บอกมาดิว่าลักษณะ
SF ไหม SF SF
ยังไง SF
อืม
เมื่อกี้ที่บงบอกว่าเบอะไรเนี่ยนะ
監督は心配しねえで。
เออนั่นแหละเบ้แหละ
อ้าวของผมชอบ point guard อืม เหมือนเป็น
すみません。
ตัวขึ้นอยู่ชะตาคือ
ちょっと。
เราจะได้บอลไหมขึ้นอยู่กับชะตากรรมของ point guard อะทุกคนจะมา
นะฮะ ถ้าเวลาเล่นบาสจริงเนี่ยผมก็คงจะเป็นเบฮะแต่ว่าถ้าแบบยังไงอ่ะ
ให้ความหวังกับที่เราอะ
เหมือน ถ้าถามว่าชอบไงก็ประมาณคางามิฮะ
เออคนนี้ก็มีความสามารถคล้ายๆอิซึกินะแต่ว่าเก่งกว่า
เก่งกว่ามองได้ไกลกว่าทั้งว่าง่ายคือเกือบทั้งสนาม
เป็น point guard เหมือนกัน ใช่มองเห็นทั้งสนาม ทั้งสนามเลยแหละอืม
อ๋อเหรอ อ๋ออ่ะ500เกตได้ไงวะเฮ้ยไม่ทำอะไรเลย500เกตแล้วเออดี สบายดีไม่ทำอะไรเลย
อืม
โอ้โหช่วงนี้นี่ frame rate ลดวูบภาพ
起きてください。
โอ้คังามิแต่ฮามากเลยอะคังามิกลัวหมาแต่ตัวใหญ่
เออ
<laughs> ไม่ได้กลัวเรียกว่าไม่ถูกกับหมา
อะไรนะคุณลูกโกสองเหรอ
อืม
อ้าวได้มาอีก500เกตนะฮะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ500เกตได้มา1,000เกตแล้วคือค่ารวม คุณผู้ชมบอกอยากเห็นเล่นแล้วนะฮะ
そういえば。
สำหรับใครบางคนก็คงจะลำบากนะอย่างพวกเราเนี่ยอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอะ
อ๋อก็
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษค่อยว่าใช่ไหมล่ะ
นะ
そこでよくない。
ถ้ามีเพื่อนที่แปลภาษาญี่ปุ่นออกก็อยากเรียกมาให้ช่วยมากเลยฮะแต่ว่า ยังไงคอมเขาเจ๊งเออ
อ๋อใช่นะมีแต่พี่ออมเนี่ยแหละอยู่กับพี่ออมไปก่อนแล้วกัน
นะฮะคุณเบียร์ก็ปล่อย500เกต คุณเบียร์นี่ก็ยังไงอ่ะเขาพักนี้ก็ติดโปเกมอนนะฮะก็ปล่อยเขาไปฮะ
อืม